กราบสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับฟังนิทานหน่อยนะครับสำหรับนิทานเรื่องนี้นะครับผมว่ามันเข้ากับยุคกับสมัยนี้นะครับนะเรื่องของความโลภของคนเรานะครับนะ ก็ลองมาฟังกันดูนะครับนะนิทานคนซื้อลิงนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยได้ฟังนะครับนะ หลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยได้ฟังก็ลองมาฟังกันดูนะผมจะเล่าแบบฉบับแบบย่อๆให้ฟังนะครับนะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับก็ทำอาชีพเกษตรกรนะครับทำอาชีพเพาะปลูกทั่วๆไปนี่แหละครับแต่ว่าหมู่บ้านนี้อยู่ติดกับป่านะครับในป่านี้มีลิงอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับนะ วันหนึ่งนะครับมีพ่อค้านะครับกับลูกน้องนะครับ 3-4 คนเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านนะครับแล้วมาบอกชาวบ้านว่าผมจะรับซื้อลิงในราคาตัวละ 1,000 บาทถ้าหากชาวบ้านเนี่ยจับลิงมาขายให้ผมนะครับนะพ่อค้าก็เอากรงมาตั้งนะครับนะรอรับซื้อลิงนะครับครั้งแรกที่ชาวบ้านได้ยินก็หัวเราะกันเอ๊ะพ่อค้าจะเอาลิงไปทำไมนะครับนะก็ยังไม่มีใครสนใจนึกว่าพ่อค้าโกหกนะครับนะจนมาวันหนึ่งนะครับนะ วัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยออกไปนะครับในป่าไปจับลิงมาได้ตัวหนึ่งนะครับก็เอามาขายให้พ่อค้าปรากฏว่าพ่อค้าซื้อจริงๆนะครับนะซื้อในราคา 1,000 บาทนะครับข่าวนี้แพร่สะพัดไปไวมากนะครับไปถึงหูชาวบ้านคนอื่นๆนะครับก็พากันออกไปจับลิงนะครับมาขายให้พ่อค้านะครับนะ พ่อค้าก็รับซื้อหมดนะครับนะตามจำนวนที่ชาวบ้านจับมานะครับใครเอามา5ตัวก็ได้ 5,000 ใครเอามา4ตัวก็ได้ 4,000 นะครับ จับไปจับมานะครับลิงมันเริ่มลดจำนวนลงนะครับนะ ชาวบ้านก็จับยากขึ้นนะครับพ่อค้าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าชาวบ้านจับลิงมาให้ผมผมจะให้ราคา 3,000 บาทนะครับ นะชาวบ้านก็พากันออกไปจับลิงอีกครั้งนะครับถึงแม้จะจำนวนน้อยลงนะครับนะชาวบ้านก็บอกเฮ้ยราคามันสูงขึ้นว่ะนะ เขาก็ออกไปจับลิงนะครับแล้วก็มาขายให้พ่อค้าในราคาตัวละ 3,000 บาทพ่อค้าก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับโดยที่ไม่เคยมีใครสงสัยเลยว่าพ่อค้าเอาลิงไปทำไมนะพ่อค้าจะรับซื้อลิงไปทำไมนะครับนะ จนมาวันนึงนะครับลิงในป่าเหลือน้อยลงนะครับแทบจะหมดป่าเลยก็ว่าได้นะครับพ่อค้าเลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผมให้ราคา 5,000 บาทเลยนะถ้าใครจับลิงมาให้ผมได้นะครับ ชาวบ้านก็ไปไล่จับลิงนะครับจนหมดป่านะครับนะจนไม่เหลือลิงสักตัวเลยนะครับนะ เหลือก็คือจับยากมากนะครับนะ คือแบบว่า แทบจะหมดป่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับมันจะเหมาะสมกว่านะครับนะใครจับลิงมาได้ก็มาขายให้พ่อค้านะครับในราคาตัวละ 5,000 บาทนะครับแต่มันปริมาณน้อยแล้วนะครับนะชาวบ้านออกไป 2-3 วันได้ลิงมาตัวหนึ่งนะครับนะออกไปล้อมป่าก็ไม่ได้อะไรมานะครับลิงมันหมดแล้วนะครับนะทีนี้ นะครับ เมื่อพ่อค้ารู้ว่าลิงหมดป่าแล้วนะครับพ่อค้าก็เลยบอกกับชาวบ้านว่านะครับ ผมจะเดินทางไปที่อื่นนะครับอีก1อาทิตย์นะครับผมจะกลับมา ใครมีลิงมาขายให้ผมผมจะให้ลิงในราคาตัวละ 10,000 บาทนะครับชาวบ้านก็บอกโอ้ยจะเอาลิงที่ไหนมาขายให้นะลิงมันหมดป่าแล้วพ่อค้าบอกว่า ไม่ว่าลิงที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าชาวบ้านนำลิงมาขายให้ผมผมให้ราคา 10,000 บาทนะครับหลังจากนั้นพ่อค้าก็นะครับหายออกไปจากหมู่บ้านนะครับทิ้งไว้แต่ลูกน้องนะครับ 3-4 คนกับฝูงลิงที่อยู่ในกรงนะครับนะ ลูกน้อง 3-4 คนนะครับนะ นั่งเฝ้าฝูงลิงอยู่นะครับนะ ก็ เลยเรียกชาวบ้านมาประชุมนะครับนะแล้วก็เล่าให้ชาวบ้านฟังว่า เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะอยู่กับพ่อค้าคนนี้หรอกชอบเอาเปรียบชาวบ้านนะ ชอบเอาเปรียบชาวบ้านชอบกดขี่ข่มเหงผมนะผมเป็นลูกน้องมานานแล้วนะครับเอาเปรียบเอารัดผมทุกอย่างเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมจะขายลิงให้ชาวบ้านในราคาตัวละ 7,000 บาทนะ โดย เมื่อพ่อค้ากลับมาชาวบ้านสามารถเอาลิงไปขายให้พ่อค้าได้ในราคาตัวละ 10,000 บาท นะครับ ชาวบ้านก็บอกโอ้แล้วจะบอกพ่อค้ายังไงว่า ลิงมันหายไปไหนนะครับ ลูกน้องของพ่อค้านะครับก็เลยบอกชาวบ้านว่านะครับนะเดี๋ยวผมจะบอกพ่อค้าเองว่า ลิงเนี่ยนะครับมันแหกกรงออกไปมันหนีออกไปจากกรงกรงแตกนะลิงหนีเข้าป่าหมดนะ มีแต่ชาวบ้านเขาไปไล่จับมาจากป่านะครับนะลิงที่อยู่กับชาวบ้านคือลิงที่หนีออกไปแล้วชาวบ้านไปจับมานะครับนะ ชาวบ้านก็คิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีนะครับชาวบ้านจะได้มีลิงขายให้กับพ่อค้านะครับชาวบ้านก็เลยพากันไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับนะเพื่อมาซื้อลิงนะครับ กับลูกน้องพ่อค้าคนนี้นะครับนะมีลิงเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับชาวบ้านซื้อคนละ10ตัว20ตัว30ตัวนะครับนะ ในราคาตัวละ 7,000 บาทเพราะคิดว่านะครับเมื่อพ่อค้ากลับมานะครับ พ่อค้าจะมาซื้อคืนในราคา 10,000 บาทนะครับ หลังจากขายลิงจนหมดนะครับนะลูกน้องของพ่อค้าก็บอกว่าโอเคเอาละลิงหมดแล้วตอนนี้นะครับนะตอนนี้ทุกคนก็เลี้ยงลิงไว้รอเลยนะครับเดี๋ยวพ่อค้ากลับมาภายในอีก1อาทิตย์เนี่ยนะครับ พวกคุณค่อยเอาลิงมาขายนะครับพวกคุณก็จะได้กำไรตัวละ 3,000 บาทนะครับ ตกกลางคืนมานะครับลูกน้องของพ่อค้าก็พากันหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้นะครับแล้วทั้งลูกน้องและพ่อค้าก็ไม่มีใครกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกเลยนะครับ คนในหมู่บ้านก็ซื้อลิงตัวละหมื่นไปเลี้ยงนะครับนี่ก็คือนะครับผลของความโลภนะครับนะมันเป็น เรื่องราวที่สอนผู้คนได้ดีนะครับเมื่อไหร่ที่เราตกเป็นเหยื่อของความโลภนะครับนะความอยากได้เนี่ยนะครับเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับมาหลอกล่อเรานะครับความจริงแล้วพ่อค้ากับลูกน้องเนี่ยเขารู้กันตั้งแต่แรกนะครับนะนี่ก็คือเรื่องนิทานนะครับ คนซื้อลิงนะครับนะสอนเป็นอุทาหรณ์นะครับนะแก๊งตกทองนะครับนะแก๊งแชร์ลูกโซ่นะครับนะออมทองนะครับบ้านแชร์ต่างๆครับใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือนะครับ มีเท่าไหร่นะครับคืนให้เราหมดมีเท่าไหร่คืนให้เราหมดนะครับนะมันก็เหมือนกับชาวบ้านไปจับลิงมานั่นแหละนะครับนะเอามาก็แลกเป็นเงินได้เอามาก็แลกเป็นเงินได้ผลสุดท้ายนะครับพอชาวบ้าน นะครับ จะเอาลิงมาขายในราคาสูงๆนะเหมือนกับเวลาเราเล่นแชร์นี่แหละนะครับเราส่งไป 5,000 เขาบอกได้กำไรนะครับดอก 2,000 ส่งไป 10,000 ได้ 4,000 วันไหนที่เราลงไป100,000ปุ๊บนะครับบ้านแชร์ปิดบ้านออมทองปิดนะครับลักษณะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะนี่ก็คือนะครับเรื่องราวของคนซื้อลิงนะครับนะหรือว่าพ่อค้าซื้อลิงนะครับนะฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับนะเมื่อไหร่ที่เรามีความโลภเข้าบังตานะครับนะเราก็จะตกเป็นเหยื่อของคนที่เขามีความฉลาดคนที่เขาหากินกับความโลภของมนุษย์นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะสร้างความ เพลิดเพลินจำเริญใจให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับนะถือว่าคลายเครียดแล้วกันนะครับฟังไว้ใช่ว่านะครับนะสนุกสนานกันแล้วกันนะครับเป็นคลิปฆ่าเวลานะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันต่อนะครับในเรื่องของเรือนจำนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง Hello Test ครับผม